รู้ใจประกันออนไลน์ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คราคาประกันฟรีใน หกสิบ วิ สวัสดีครับ ผม ยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของโย่ง หนุ่มนักศึกษาปีสาม ที่เรียนมอดังแห่งหนึ่งในย่านกรุงเทพ เขาเป็นคนอัธยาศัยดี ทำให้เขานั้นเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ แต่หลักๆโย่งจะมีเพื่อนที่สนิทอยู่ประมาณสามคน ชื่อว่าน็อต ต้า และก็กล้วย โดยโย่งนั้นจะสนิทกับน็อตที่สุด เพราะทั้งสองคนพักอยู่ห้องเดียวกัน ในวันหนึ่ง ต้ากับกล้วยก็ชวนโย่งและน็อตให้ไปช่วยย้ายห้อง ซึ่งต้ากับกล้วยนั้นพักอยู่ห้องเดียวกัน โดยที่ต้าได้บอกกับโย่งกับน็อตว่า มึงสองคนไปตั้งแต่วันเสาร์เลยนะ ปาร์ตี้กันสักคืนก่อน วันอาทิตย์ค่อยย้ายออก หลังจากนัดแนะกันเป็นอย่างดี พอถึงวันเสาร์ตอนหลังเลิกเรียน โย่งกับน็อตก็อาบน้ำแต่งตัว เตรียมออกไปหาต้าและกล้วยที่หอ ซึ่งโย่งนั้นไม่เคยขึ้นไปที่ห้องของต้าและกล้วยเลยสักครั้ง พอเวลาที่มาดื่มกินกัน ก็จะกินกันอยู่แค่ที่โต๊ะหน้าตึกเท่านั้น และโย่งก็รู้แค่ว่า ห้องของทั้งสองคนอยู่ที่ชั้นหก และยังเป็นชั้นบนสุดอีกด้วย โย่งกับน็อตมาถึงหน้าหอของต้าและกล้วย ราวๆสามทุ่ม ลุงยามที่อยู่หน้าตึก ก็ได้เดินมาถามโย่งว่า มาหาใครละหนุ่ม โย่งก็ตอบว่า มาหาต้าครับลุง และลุงยามแกก็ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่า อืม อยู่ชั้นบนสุดอะ แต่ห้องอยู่ริมสุดฝั่งทางโน้นนะ ลุงยามบอกพร้อมชี้ไปอีกฝ้ากของตัวตึก โย่งกับน็อตก็พยักหน้ารับทราบ ก่อนที่จะเดินขึ้นบันไดหน้าหอ เพื่อที่จะไปที่ห้อง จู่ๆลุงยามแกก็ตะโกนห้ามเสียงหลงว่า อย่าขึ้นทางนี้อย่าขึ้นทางนี้ ถ้าจะขึ้นน่ะ ให้เดินไปขึ้นบันไดฝั่งโน้น พร้อมกับชี้ไปที่บันได ที่อยู่ริมสุดของตึก ด้วยความสงสัยว่าทำไมถึงขึ้นบันไดนี้ไม่ได้ โย่งเลยถามยามไปว่า มันมีอะไรเหรอครับลุง ลุงยามแกก็ทำหน้าเหมือนอยากจะบอกอะไรสักอย่าง ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงอ้ำอึ้งว่า ไม่มีอะไรหรอก ถ้าอยากขึ้นตรงนี้ก็ขึ้นได้ โย่งกับน็อตก็เลยตัดสินใจเดินขึ้นบันไดหน้าตึกต่อไป เพราะขี้เกียจเดินอ้อมไปขึ้นบันไดอีกฝั่งหนึ่ง แต่พอไปถึงชั้นหกก็พบว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนอนสีขาว ยืนหันหน้าออกไปทางระเบียงข้างนอก ดูจากรูปร่างผิวพรรณ แม้จะเป็นด้านหลัง แต่ก็เดาได้ว่าน่าจะเป็นคนที่สวยมากๆเลยทีเดียว พอน็อตได้เห็นสาว ด้วยความที่มีนิสัยเจ้าชู้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยแซวด้วยการพูดลอยๆไปว่า มารอใครเหรอครับคนสวย ดึกดื่นป่านนี้ไม่กลัวเหรอ และเหมือนผู้หญิงคนนั้นจะได้ยิน เธอเลยหันหน้ามาเล็กน้อย โย่งเองก็จับเสื้อน็อตให้เดินต่อ แล้วก็บอกเธอว่า ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ โดยขณะที่พูดนั้น หางตาของโย่งก็เห็นเหมือนปากของเธอขยับ เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่โย่งก็ไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็หันกลับไปเพื่อที่จะเดินต่อ แต่แล้วก็ต้องหยุดพร้อมกันทั้งสองคน เพราะมีเสียงผู้หญิงพูดกระซิบใส่ข้างๆหูว่า มึงเจอกูแน่คืนนี้ น็อตก็หันมาถามโยงว่า มึงได้ยินเสียงเหมือนที่กูได้ยินปะวะ เมื่อกี้มันเหมือนมีเสียงกระซิบใส่หูกูว่า มึงเจอกูแน่คืนนี้ ทั้งสองคนพร้อมใจกันหันหลังไปดู ปรากฏว่า ผู้หญิงที่ยืนอยู่เมื่อกี้นั้น ได้หายไปแล้ว ทั้งคู่เริ่มรู้สึกแปลกๆจึงรีบเดิน เพื่อที่จะไปให้ถึงห้องของตากับกล้วยโดยเร็วที่สุด แต่เมื่อเดินเดินไปทั้งสองก็สังเกตว่า ทำไมมีแต่ป้ายกระดาษติดหน้าห้องเกือบทุกห้องว่า ห้องว่างให้เช่า เดินมาจนถึงห้องว่างห้องหนึ่ง ที่หน้าต่างกระจกบานเกล็ดหายไปห้าหกอันแล้ว เลยทำให้มองเห็นภายในห้องได้อย่างชัดเจน แม้มันจะมืดก็ตาม โย่งนั้นพยายามมองลึกไปข้างในสุด ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นห้องครัว โย่งก็เห็นเงาดำที่ดำกว่าความมืดในห้อง รูปร่างคล้ายกับผู้หญิงผมยาว กำลังดิ้นชักกระตุกเพราะเธอกำลังผูกคอกับราวตากผ้าอยู่ น็อตนั้น ที่กำลังเห็นโย่ง ยืนตาค้างตัวแข็งทื่อ ก็เลยมองตามเข้าไปในห้องนั้น โดยยื่นหน้าไปเพ่งดูตรงบานเกล็ดที่ว่างอยู่ และปรากฏว่า เงาดำนั้นมันโผล่มาตรงนั้นพอดี ซึ่งน็อตก็ตกใจจนพุ่งถลามาถึงประตูห้องตรงข้าม หน้าตาของเขาเลิกลักถามโย่งว่าเห็นไหม ซึ่งโย่งนั้นก็พยักหน้าตอบ และประตูห้องตรงข้ามก็เปิดออก กลายเป็นผู้ชายวัยกลางคนมาถามว่า มีอะไรกันเสียงดังเอะอะ โย่งก็เลยบอกว่า ไม่มีอะไรครับ ว่าแต่ ห้องนี้มีอะไรแปลกๆไหมครับพี่ ชายกลางคนก็ยิ้มมุมปากก่อนจะถามว่า ผีเหรอ ไม่มีหรอกอยู่มานานแล้วยังไม่เคยเจอเลย โย่งก็ถามต่อว่า ทำไมชั้นนี้ห้องว่างเยอะจังอะพี่ และแกก็ยิ้มแล้วบอกว่า อืมนั่นสินะ ทำไมห้องมันว่างเยอะจัง แล้วแกก็ปิดประตูเข้าห้องไปทันที ทั้งสองคนเดินต่อไป จนถึงห้องต้ากับกล้วย และพอเปิดประตูเข้าไป ก็เห็นเครื่องดื่มกับแก้มเพียบพร้อม รวมทั้งของต่างๆในห้องที่ถูกเก็บลงกล่องเตรียมเคลื่อนย้ายไปในวันพรุ่งนี้ ทั้งสี่คนพากันดื่มเหล้า และดูบอลจนหลับไปตอนไหนไม่รู้ โย่งตื่นมาอีกทีราวๆประมาณตีห้า ไม่เห็นน็อตอยู่ในห้อง ก็คิดว่าเขาคงไปเข้าห้องน้ำ โย่งก็เลยเดินไปดูที่ห้องน้ำ แต่ก็ไม่เจออะไร เขาคิดในใจว่า เพื่อนของเขานั้นต้องหนีกลับบ้าน ไม่ยอมอยู่ช่วยขนของตอนเช้าอย่างแน่นอน และสายตาของโยงก็มองไปเห็นเงาดำๆเดินอยู่ตรงหน้าต่างบานเกล็ด ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นน็อตที่ออกไปสูบบุหรี่ โย่งก็เลยเดินไปเปิดประตู ปรากฏว่า เป็นพี่คนผู้ชายวัยกลางคนคนเดิม แกเห็นโย่งแล้วก็ยิ้ม ก่อนจะบอกว่า ไอ้น้อง เพื่อนเองคนที่มาด้วยกันน่ะที่หน้าตาหล่อๆอ่ะ ยังไม่ทันที่ชายคนนั้นพูดจบ โย่งก็ถามแทรกขึ้นมาทันทีว่า มีอะไรเหรอครับพี่ เพื่อนผมมันเป็นอะไร ชายวัยกลางคนคนนั้นก็ตอบกลับมาว่า พี่เห็นมันไปนอนแก้ผ้า เหลือแต่กางเกงในตัวเดียวในห้องตรงข้ามพี่วะ โย่งนั้นก็ตกใจแล้วก็ถามต่ออีกว่า มันไปได้ยังไงอะพี่ ชายวัยกลางคนเลยบอกว่าให้โย่งเดินตามไปดูด้วยกัน ซึ่งโย่งก็ปิดประตูห้องแล้วก็เดินตามชายคนนั้นไป พอถึงห้องนั้น โย่งมองเข้าไปก็ต้องตกใจ เพราะเขาเห็นน็อตถอดเสื้อผ้าเหลือแต่กางเกงในตัวเดียว นอนคลุกฝุ่นมอมแมม โย่งก็รีบเข้าไปเขย่าตัวปลุกให้เขาตื่นขึ้นมา และพอน็อตสะดุ้งตื่นขึ้นมาเห็นโย่งแบบนั้นเขาก็ตกใจ เลยถามโย่งว่า เฮ้ยมึงมึงมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย โย่งก็เลยถามกลับไปด้วยน้ำเสียงที่จริงจังกว่าเดิมว่า มึงนั่นแหละมานี่ได้ยังไง น็อตก็เลยเล่าให้ฟังว่า กูออกมาสูบบุหรี่ตอนตีสี่ แล้วบังเอิญเจอน้องผู้หญิง คนที่กูแซวเมื่อตอนขึ้นมา คุยกันไปสักพัก น้องเขาก็ชวนกูไปที่ห้อง แถมใส่ชุดนอนสายเดี่ยวมาเลยนะ กูก็เลยไปกับน้องเขา ในห้องก็มีเตียงมีอะไรครบนะเว้ย แต่ตอนนี้ ทำไมมันเป็นแบบนี้ได้วะ คือสภาพห้องตอนนี้มันโทรมมาก ไม่มีทางที่จะมีคนอาศัยอยู่ในห้องนี้อย่างแน่นอน ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้น ทั้งสองก็ได้ยินเสียงคนเอาเล็บยาวๆกรีดไปที่กระจกบานเกล็ดในห้องครัว และมีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาท่ามกลางความสลัวในห้องว่า มึงกลัวกูเหรอ ทั้งสองคนที่ได้ยินแบบนั้น ก็วิ่งออกมาจากห้องกันแบบแทบไม่ต้องคิด ทั้งสองต้องมาช็อกอีกรอบ เพราะว่าห้องตรงข้ามที่มีพี่ผู้ชายคนนั้นอยู่ ตอนนี้ มันมีกระดาษแผ่นใหญ่ติดไว้ว่า ห้องว่างให้เช่า โยงก็ก้มดูลูกบิด ก็เห็นเป็นฝุ่นจับหนาเตอะ ตอนนี้ โยงกับน็อตหันหน้ามามองกัน เหมือนเป็นการบอกเป็นในว่า ให้รีบออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะวิ่งสับตีนแตกกลับไปที่ห้อง พอเปิดประตูห้องเข้าไป ก็เจอเพื่อนทั้งสองคนตื่นเปิดไฟกันหมดแล้ว แล้วเรื่องก็มาเฉลยจากปากของต้าว่า ห้องนั้นน่ะ เคยมีผู้หญิงอยู่จริง แต่เธอเป็นโรคซึมเศร้า แล้ววันหนึ่งก็คิดสั้นผูกคอตายกับราวตากผ้าในห้องครัว แล้วหลังจากนั้นอีกเพียงสามวัน ผู้ชายในห้องตรงข้ามก็นอนไหลตายในห้องอีก ส่วนที่เห็นว่าห้องว่างกันหมดอะ คือมันก็ว่างหมดทั้งชั้นเลยเว้ย เหลือแค่ห้องกูห้องเดียวเนี่ยแหละ ที่ยังไม่ย้ายเพราะรอเงินค่ามัดจำก่อน แล้วกูก็เพิ่งได้ค่ามัดจำเมื่อวานนี้เอง กูเลยชวนพวกมึงมาช่วยขนของเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่คิดว่าพวกมึงจะขึ้นบันไดทางนั้นมา เพราะถ้าขึ้นบันไดข้างตึกก็ไม่ต้องเดินผ่านสองห้องนั้น แล้วก็คงไม่ต้องมาเจอเรื่องขนหัวลุกแบบนี้หรอก
ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ